สวัสดีครับเราเดินทางมาถึง หาดแม่รำพึงนะครับ ที่จังหวัดระยองนะครับ มาพักโรงแรมเดอะเกต ระยองนะครับ ก่อนที่จะไปงาน RAYONG in Love ในเย็นวันนี้นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นบริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรมเกรฟระยองนะครับ บรรยากาศน่าว่ายมากครับ จากจุดรีสอร์ทเดินไปยังหาดแม่รำพึงก็ไม่ไกลมากนะครับ ประมาณร้อย ร้อยกว่าเมตร จากปากซอยโรงแรมก็สามารถเดินข้ามมา ตรงริมทะเลหาดแม่รำพึงได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามาดูทะเลที่หาดแม่รำพึงนะครับ มาอัปเดตว่าหลังจาก น้ำมัน ไหลลงทะเลที่ระยองนะฮะดูว่าสภาพน้ำเป็นไงครับ แต่ดูจากตอนนี้ก็คือน้ำใสแจ๋วแล้วนะฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดระยองนะครับ มาหาดแม่รำพึงครับ ในงาน RAYONG in Love นะครับ ตอนนี้เราใช้บริการรถกอล์ฟที่จะไปงาน RAYONG in Love นะครับ ที่หาดแม่รำพึง ตอนนี้เราก็มาถึงงาน RAYONG in Love นะครับชวนชิมริมเลที่หาดแม่รำพึงจังหวัดระยองนะครับ
เห็นที่ที่บุ๋มเห็นบุ๋มมาดำน้ำเนี่ยที่จริงผมเพิ่งทราบว่าคุณมาดำน้ำที่นี่นะผมเห็นคุณไปดำอยู่เกาะสมุย
หนูหนูแอบเพราะว่าถ้าหนูบอกเดี๋ยวพี่ก็จัดฉากหรือเปล่าหนูกลัวไงหนูก็เลยจะแบบว่า
เออ ผมเห็นคุณไปดำเกาะอยู่เกาะสมุยกับใครที่ผมรู้จักบางคน
ไม่มี
เออ
<laughs> ไม่ไป
เนี่ยหนุ่มๆจ้องตาอยู่หมด
นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีแป๊บหนึ่ง แล้วเราจะเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติด้านล่างนะคะ ถ่ายภาพด้วยกัน
อย่าไปไหนนะเดี๋ยวจะทอดแห
เดี๋ยวจะเอาสิ เออ เอาเลย และดิฉันจะขออนุญาตนับถอยหลังนะคะเพื่อทำการเปิดงานไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้ เพื่อระวังแหโดนกล้องทุกท่าน ดิฉันจะให้เวลา เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบ เออสื่อมวลชนบอกนานไปก่อนนะดา สื่อมวลชนขออนุญาตถอยนิดนึงเรากลัวโดนโซ่นะคะเพราะปลายแหมีโซ่นะคะพี่เดี๋ยวกล้องแตกนะคะพี่ขา เอาละ ขอพลังชาวระยอง
โดนกล้อง
ช่วยบุ๋มเปิดงานไปพร้อมกันห้า สอง หนึ่งเชิญค่ะโอ้ยแม่นมาก เปิดงานไปที่เรียบร้อยแล้วปูหอยปูปลาอยู่ในอวนของเราแล้วนะคะกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดระยองระยองชวนชิมริมเลค่ะ ขอเรียนเชิญถ่ายภาพเปิดงานสักครู่หนึ่งนะคะแต่ถ้าทางภาครัฐเปิดใจ รับฟังทั้งทางที่ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมย่อมมีผลกระทบอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเวลาสมมติ จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมี
ก็เมาแน่นอน ขาดนิ้วโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร
ไม่ต้องผัดเยอะถูกต้องไหมคะ แต่มีแค่กั้งกับปูเท่านั้นที่เอาไปทอดไปรวนรวนน้ำมันก่อนให้หอมก่อนใส่เนยนิดนึงดิฉันแอบบอกเคล็ดลับ
ขอลางอนแต่อาวรแม่รักร้อนพี่อ่อนใจ ถ้าหากนงเยาใส่เหล้า หางเครื่องหางเครื่องพร้อม ว่าฉันมันไม่วางที่เคย คือน้ำตายสุดท้ายลงไป มีวันหนึ่งลอยลงน้ำ
เสียงปรบมือให้กับท่านนายกสักครั้งหนึ่ง
แม่บุญลา แล้วไปฉันเคยตื่นตายเพราะฉันยังเป็นความเป็นเดิม น้ำตายคนตายลงไป